ใจเย็นๆเคาะไม้เข้า
โอ้
เคาะไม้
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีทุกอันเลยนะ
โอ้
ยก โอ้ย ยาทำดี
ได้ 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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาหาแหย่ไข่มดแดงนะครับ พอดีเมื่อวานมาเดินเลาะก็ลองแหย่ดูแล้วเห็นไข่แม่เป้งเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแหย่กันเลยไป เบาๆ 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 <laughs> เดี๋ยวมันร่วงหมด
โอ้ย วิ่งอ่ะน้อย
นี่เห็นไหม เห็นไข่แม่เป้งไหมครับ โอ้โห เบาเบาเบา
โอ้ย
เบา ได้อยู่ ได้อยู่ เออ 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 ค่อยๆ ค่อยๆ เคาะ เคาะ ใจเย็นๆ ใจเย็น
ใจเย็นๆ โอ้ เคาะไม้เข้า เคาะไม้
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีทุกอันเลยนะ
โอ้
ยก โอ้ย ยาทำดี
ได้ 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 ได้
ล้วง ล้วง
โอ้ แหย่ให้หมดก่อนไหม
ลองดู
มาทางนี้เลย
แหย่
มีไหมรังเนี้ย โอ้โห มีเหมือนกัน โอ้ ร่วงมาแล้ว
เออ เออ
<laughs> มดกัด ตอนนี้เต็มขาเต็มแขนไปหมดเลย เอารังนี้หน่อย รังนี้น่าจะมีเยอะ เพราะว่ารังกำลังหนุ่มอยู่ โอ้ มีจริง โอ้ โอ้
รังหั้น รังหั้น หั้น หั้น รังหั้น
โอ้
โอ้ แสบตาจัง
โอ้โห
โอ้ เจ็บ
นี่ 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 มาดูล่างล่างนี่
เอามาให้ก่อน
ไม่ทันละ แย่ไปแล้ว โอ้ ไป ไป ไปดูกัน
เอาซื้อใส่ให้ก่อน เอาใส่นั่น
โอ้
ขยับออกเลย ขยับ ขยับ ขยับออก
เดี๋ยวนะ
ไอ้พี่
ขยับออกไม่ได้ มดแดงเต็มเลย
จับออกเลย เออ เข้า เข้า เข้า
โอ้โห
ขยาวลูกเดียว โอ้โห เยอะแยะเลย เอา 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 เดี๋ยวนะ พอแล้ว โอ้ย เออ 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 เอาถ่ายเลย แม่มดแดงออกแล้ว
โอ้โห แมงมันก็มีนะครับเนี่ย หยิบออกฮะ อื้อหือ แมงมันก็มี เยอะ โอเค เราเปลี่ยนที่ก่อน อุ้ย เอาหญ้าใส่ เอาหญ้าใส่ให้มันไต่ออก นี่เราใช้วิธีใส่แป้งมันนะครับ อันนี้ <laughs> แป้งมันมันเพื่อที่จะไม่ให้มันกัดไข่นะครับ ไม่ให้มันคาบไข่ ถ้าไม่ใส่แป้งมันนี่มันจะกัดไข่แตกหมดเลยนะฮะ พวกมดแดง ต้องเลือกออกนะครับ เลือกออกแล้วก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่งั้น พวกมดแดงมันจะไล่กัดเรา โอ้แค่ที่เดียวก็พอได้ก้อยแล้วเนี่ยเงี้ย ปัดออกเรื่อยๆนะครับ ต้องเดินไปเรื่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไต่กัดเรา นี่ โอ้โอ้เยอะมาก นี่ครับผมหมายที่สองฮะ หลังใหญ่ๆเลย รอบนี้มีหมดนะครับ มีรังเล็ก ๆ อะไรอย่างนี้ก็มี เอาเดี๋ยวลองดูดิว่ามันมีตัวไหม มันมีไข่ไหม ตัวมีอยู่แล้ว โอ้โหไข่ก็มีฮะ ดูครับดูครับ พอมีพอมี มันเริ่มเป็นแมงมันแล้วครับทุกคน จากไข่กลายเป็นแมงมันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน
ข้างในหาง
โอ้มันเป็นแมงมันหมดแล้วอันเนี้ย เดี๋ยวไปแย่หางล้างใหม่ หักกิ่งออกก่อน
หางเนี่ย
โอ้ยเยอะมากครับ โอ้โหดูดูดู เห็นไหมทุกคน ไข่ใหญ่ก็มีครับ โอ้โหโห ดูครับ โอ้โหโอ้ยมันกัดไว้ฮะ ดูฮะ มันกัดไว้ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น ถ้าเขย่าแรงเนี่ยมันจะกระเด็นออกจากสวิงแล้วหมด
มันล้วงลงหมดสวิงมันบ่แม่นต้องเอาเข้าข้างก่อนมันเป็นไข่น้อยมันไข่ใหญ่
โอเค พอได้อยู่ได้อยู่ นะ น่าจะมีไข่ใหญ่ โอ้ไข่น้อยอันเนี้ยเดี๋ยวอะไรเอาหมด โอ้ร่วงรู้ๆเลยฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้ ร่วงลงรังมาแล้ว โอ้ มาอย่างนี้อีกต่อ โอ้ย สวิง เดี๋ยวนะ โอ้ แม่เป้งไม่ค่อยมีเนี่ย โอ้ ไม่ไหวแล้ว เอ้ย ลงไป มา มาดู โอ้ แมงมันเยอะมาก เป้งมันมา
มันอยู่รถนู่น อันนั้นแล้ว อันนั้นแล้ว
เป้งมันเราอยู่รถ <laughs> แต่ยังมีเป้งมันเก่าอยู่ คลุกเลยฮะทุกคน นี่ นี่ เพื่อที่จะไม่ให้มันกัดไข่นะ โอ้ แมงมันเยอะมากเลย นี่ พอแม่มันออกก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ เอาให้มันไต่ออก อันเนี้ย ดูครับ ดูเกาะเต็มเลย เพราะว่ามันไต่ออกไม่ค่อยจะได้ เพราะว่ามันลื่นแป้งมันของเรานะครับ โอ้โห ดู มันมาแล้ว เห็นไหม ย้ายที่เลย นี่แมงมันแม่เป้ง เฮ้ย เขาเรียกแมงมันนะฮะ นี่สามารถกินดิบได้เลย เพิ่มพลังงาน กัดปาก <laughs> อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มาเท่านี้นะครับ หมายที่ 3 เราไม่มีนะครับ ไม่มีไข่ อันนี้ก็ได้ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ ก็ได้พอก้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปก้อยกินนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับผมบีบ้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เต็มเครื่อง